อ่ะ
ครับ
เป็นไงฮะกับคลิปที่ออกมาเป็นไวรัลทั่วบ้านทั่วเมืองเลยคลิปเรากับแจ็คสันหวังเป็นไงบ้างเต้ย
มันคือ มันคือเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเหนือความฝันน่ะ ที่ผมมันยากที่จะเออมันเป็นคำพูดได้อะคือตอนนั้นอะเดี๋ยวผมเล่าโมเมนต์ให้ฟังดีกว่าคือตอนนั้นอะมันเป็นอะไรที่มันแบบเขาจะขับรถออกไปแล้ว ผมก็ให้สัมภาษณ์อยู่กับทาง Workpoint กำลังแบบสัมภาษณ์อยู่แล้วก็หยุดการสัมภาษณ์เพราะว่าพี่แจ็คสันไป เราก็เลยต้องโบกมือ bye bye พี่เขาปรากฏว่ารถเขากำลังจะเลี้ยวไปแล้ว รถเขาหยุด ก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้น ผมก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้นเขาถอยหลังมาเพื่อจะตั้งลำใหม่ปรากฏว่าเขาถอยหลังมา เฮ้ยมันใช่เหรอมันใช่เหรอคือผมยืนตัวแข็งเลยนะตอนนั้นอ่ะ มันใช่เหรอในใจก็คิดว่าแบบเอ้ยมันใช่เหรอแต่ปรากฏว่ามีพี่กาดอ่ะเขาลงมา แล้วก็เปิดประตูให้พี่แจ็คสันหวัง ลงมาเสร็จแล้วเขาก็วิ่งลงมา คือมันเหมือนความฝันน่ะ มันไม่คิดว่ามันจะแบบ ไม่คิดว่าพี่เขาอ่ะ พี่แจ็คสันอ่ะเขาจะวิ่งลงมาหาเราแล้วก็มาขอเราให้เราถ่ายรูปกับเขา ซึ่งเราก็ไม่คิดอะมันเป็นอะไรที่แบบผมยืนแข็งแล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกเลยคือผู้จัดการผมมาอยู่ข้างๆบอกว่าเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปเร็วเอากล้องมาถ่ายผมไม่ได้ยินเลย ตอนนั้นรู้แต่ว่าเขาแบบทำมือรูปกล้องถ่าย ผมแบบเลยเอาขึ้นมาถ่ายแล้วก็เซลฟี่ดีที่แบบถ่ายติดแล้วก็ภาพไม่เบลอร์ใช่
เขารู้ไหมว่าเราเป็นอากาเซ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้จัก
อะไรนะครับ
เขารู้ไหมว่าเราเป็นอากาเซ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้ครับรู้ เขารู้ได้ไง เดี๋ยวต้องรอติดตามชมครับอ่าใช่ยังยังบอกไม่ได้
แสดงว่าก็ได้ร่วมงานกับเขาแล้ว
อะไรนะครับ
แล้วแต่ว่ามี
ได้ร่วมงานกับเขา
ก็รอติดตามครับ แต่ได้ร่วมงานกับเขานิดๆหน่อยๆครับ
จริงๆเราตื่นเต้นไหมรู้สึกว่าไม่เคยคาดคิดว่าจะได้มีการร่วมงานกับแจ็คสันหวังขนาดนี้
อ่าตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็รู้สึกดีใจครับ ต้องขอบคุณทาง Workpoint เลยนะ ที่ชวนที่ชวนไปครับผมอืม
ตอนนั้นที่ตอนที่เขาวิ่งมาหาเราที่ที่ที่ตอนมาถ่ายรูปเขามีคุยอะไรกับเราไหมพูด
อะไรอะไรนะครับไม่ได้ยิน
ตอนนั้นเขามาตอนที่เขาวิ่งมาหาถ่ายรูปกับเราอ่ะเขามีคุยอะไรกับเราไหมพูดแต่ทักทายอะไรกับเราไหม
บอกได้เลยว่าผมไม่ได้ยินอะไรเลย ทุกอย่างมัน
ไม่ได้
วิ่งหมดเลย มันวิ่งมันเหมือนมันแบบ ถ้าเหมือนในหนังมันคือเป็นภาพที่แบบ ทุกอย่าง slow แล้วไม่ได้ยินเสียงได้ยินแค่เสียงอย่างเงี้ย แล้วเขาก็วิ่งมาเพราะแบบถ่ายรูป ผมยังจำ moment ได้อยู่เลย คือแบบ แล้วทำอะไรไม่ถูกอ่ะ ซึ่งแบบผมก็ อืมต้องรอติดตาม <laughs> อธิบายไม่ถูกจริง
เออกลายเป็นว่าเหมือนเต้ย เหมือนเต้ยเขาเขาแซวว่าแต้มบุญสูงมากอะไรอย่างเงี้ย
ๆ โอ้ยอันนี้ก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็ มันเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์มากๆ ผมก็คิดว่าไม่คิดว่าผมจะได้ถ่ายรูปกับพี่แจ็คด้วยซ้ำเพราะว่าตอนทำงานก็เขาก็ริบโทรศัพท์มือถือหมด ก็ไม่มีใครได้ถ่ายรูปคู่ด้วย ก็ไม่คิดว่าผมจะได้มีโอกาสถ่ายรูปกับพี่เขาจริงๆ
และรูปคู่เราจะได้มีโอกาสเห็นเมื่อไหร่
ก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับ ต้องรอให้ต้องรอให้ทาง Workpoint ออกไปก่อน
อ่า
ใช่ใช่ตามมารยาทแล้ว
แล้วแล้ว
ใช่ใช่ต้องรอก่อน
แล้วเมื่อกี้ได้ยินไหมว่าเขาเดินมาตรง บี ที เอส อ่ะ
เห็นเห็นเห็นพี่เขาเดิน เขาจะปรากฏตัวทุกที่ในกรุงเทพไม่ได้นะ
เออมาดูมาดูตัว
เขาจะไปเจอทุกคนในกรุงเทพไม่ได้นะ <laughs>
เห็นว่าเราจะไปส่งเขาด้วย
โอ้ยใช่ครับ <laughs> ถ้าเลิกงานนี้ทันนะก็จะไปครับ
เออทำไมเราก็คือจะไปเป็นอากาเซ่คนหนึ่ง
ก็จริงๆแล้วผมอ่ะก็ชื่นชอบพี่แจ็คมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วตั้งแต่ที่หยุดทำงานไปแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไถดูพี่เขาแล้วก็เอาไม่ว่าจะเป็นทรงผมเอ่ยการแต่งตัวเอ่ยก็ได้ reference มาจากพี่เขาเลยเป็นเขาเลยเป็นไอดอลคนหนึ่งของผมแล้วยิ่งวันนั้นยิ่งเขาทำให้ผมเห็นถึงความ nice ความ
ไป กันเอง
take care แฟนคลับความเป็นกันเองทั้งที่เขาเป็นศิลปินระดับโลกขนาดนั้น เขาจะขับรถไปเลยก็ได้ แค่เขา bye bye โบกมือให้เราในรถ แต่เขาดันเลือกที่จะจอดรถแล้วมาเซลฟี่กับเราแล้วก็กอดเรา
แสดงว่าทรงผมวันนี้ก็คือ
ใช่
reference มาเลย
ใช่
แล้วเต้นได้ไหมท่ากระโดดอ่ะ
ยากมากเลยนั่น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 นะอย่างเงี้ย
เออเราต้องได้นะเราขยับเอวเอวเขาเอวหวานมากนะเต้ยเอวหวานไหม
ฝืดหมดแล้วครับตอนนี้ไม่ได้ใช้งานเลย <laughs>
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในช่วงสามระยะเวลาสั้นๆที่เขาอยู่เมืองไทยเขาได้ใจคนไทยไปเยอะมากเลยนะระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย
ใช่ เขาได้ใจคนไทยผมเชื่อว่าเขาได้ใจคนไทยทั้งประเทศแน่นอนแล้วก็ได้ความรู้สึกผมด้วยเป็น moment ที่ผมจะจำไปเรียกได้ว่าจำไปทั้งชีวิตเลยแล้วก็เอาไปเป็นแบบอย่างผมคิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นแบบอย่างให้กับศิลปินหลายๆท่านได้เหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะมีแค่ moment moment หนึ่งที่เราได้เจอศิลปินที่เราชื่นชอบจริงๆเราแค่เจอเขาเฉยๆเราก็ดีใจแล้วแต่ถ้าเขาเลือกที่จะสร้าง moment มหัศจรรย์ให้กับเราโดยการที่เขาจอดรถแล้วมาหาเรา มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆที่ศิลปินระดับโลกมาทำแบบนั้นผมก็จะเก็บเป็นแบบอย่างถ้าเกิดวันหนึ่งผมไปถึงระดับนั้นได้ผมก็จะเอาพี่เขาไปเป็นแบบอย่างนี่แหละครับถึงไม่เป็นแบบนั้นผมก็จะทำครับเออใช่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ